ชาวราศีมังกรฮะมีโชคเรื่องอะไรนะครับในช่วงที่ดาวอาทิตย์ย้ายนะครับ17 สิงหาถึง 17 กันยานะครับ1เดือนจากนี้ไปนะฮะ ก็ต้องบอกว่าคนมังกรนะครับ มันมี แรงกระเพื่อมเรื่องของงานนะครับโอ้โหงานอีกแล้วนะฮะ อยากเป็นเงินอยากเป็นอะไรเอาตามดาวนะครับดาวมันส่งผลเรื่องงานก็ต้องว่าไปเรื่องงานก่อนนะฮะ โอเคมาคุยต่อนะครับ ในช่วงนี้ครับดาวการงานของเราคือดาวพระศุกร์โคจรสัมพันธ์กับดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์ย้ายนะครับอาทิตย์มัน spark ทำให้งานมันเกิดเรื่องขึ้นหรือมีงานดีๆเข้ามาให้เราได้ทำนะฮะผมเรียกว่างานดีๆนะเพราะว่า ภารกิจเดิมก็ทำมันก็ งั้นๆเลยนะมันก็ทำไปนะฮะแต่อาจจะมีคำสั่งใหม่ คนวานให้ช่วย ผู้ใหญ่หัวหน้านะครับเอางานที่พอจะสร้างชื่อให้กับเรา หรือบางทีเราอาจจะอยากช่วยเหลือใครนะครับในเรื่องงานเราก็สามารถช่วยเหลือเขาได้นะครับบางทีมีความภูมิใจนะฮะอยากช่วยใครสักคนไม่มีกำลังช่วยเลยที่ผ่านมากลายเป็นช่วงนี้ พอจะช่วยเหลือใครหรือใครมีปัญหาแล้วเราช่วยเหลือเขาได้มันก็ปลื้มใจนะฮะมันก็มีความอิ่มใจในการที่ได้ช่วยใครนะครับโดยเฉพาะช่วยคนที่เราอยากช่วยนะครับ ประการต่อมานะฮะ ดาวอาทิตย์นะครับช่วงนี้มันจะมา spark ดาวประจำตัวของเราคือดาวเสาร์ มันเกิดอะไรขึ้นไหมฮะมันเกิดแรงกระเพื่อมของการหาเงินเพิ่มมากขึ้นนะครับมันมีโอกาสในช่องทางการหาเงินนะในช่วงนี้เพิ่มมากขึ้นแต่ต้องบอกอย่างนะว่า ดาวการเงินนะครับในระยะเนี้ยมันไม่ได้แบบสวยงามนะครับ คือมันมีเงินเข้าแหละ แต่มันไม่ได้มาเป็นก้อนใหญ่ มันไม่ได้มาแบบมหาศาลหรือมันไม่ได้มาแบบทำให้เราโอ้โหอยู่ได้ชื่นใจเลยนะครับ มันทำให้กลายเป็นว่ามีเงินบางส่วนเข้ามานะฮะหรือเป็นโชคอื่นๆกันนะครับโชคเป็นทรัพย์สินก็ได้ โชคเป็นเรื่องของสิ่งของบางอย่างที่ได้มาก็ได้แต่อย่างน้อยก็เรียกว่ามันมีโชค หรือมีเรื่องที่ทำให้เราได้ อะไรบางสิ่งบางอย่างมาครับในช่วงจากนี้ไป1เดือนนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีนะฮะไม่ใช่โอ้โหต้องเอาแต่เงินอย่างเดียวซึ่งใครก็อยากได้ทั้งเงินนะ แต่ว่ามันมีโอกาสที่ได้ทรัพย์สินสิ่งของบางสิ่งบางอย่างด้วยนะครับหรือแม้แต่ถ้าเรากำลังขวนขวายหาเงินนะครับ มันก็มีเกณฑ์ได้นะฮะแต่ว่า มันไม่ใช่เงินก้อนใหญ่อะมันเป็นเงินบางส่วนที่เข้ามาให้เราได้ชื่นใจนะครับ บางส่วนคือไม่ใช่เงินเดือนนะครับ เงินเดือนคือเงินปกติที่เราพึงจะได้แต่นี้เป็นเงินพิเศษนะครับใน ช่วงจากนี้ไปเพื่อนอาจจะมีงานนอกเข้ามาโอเคก็ได้ชื่นใจ หรือนะครับ ในช่วงนี้อย่างที่บอกนะครับว่าดาวศุกร์มันมีผลกระทบต่อดาวอาทิตย์ซึ่งมันผลกระทบด้านบวกนะครับ งานเก่าๆงานคงค้างค้างคา งานที่ เรากำลังหยิบจับขยับขยายอยู่นะฮะ มันส่งผลดีต่อดวงของเรานะครับก็แปลว่า ถ้าโดนใช้งานให้ไปเคลียร์ให้ไปแก้ปัญหาเดิมๆโอเคสำเร็จ ถ้ามีใครที่จำเป็นขอให้เราช่วยเหลือโอเคสำเร็จ ถ้ามีเรื่องของงานนะครับที่มันคาราคาซังคาใจบางสิ่งบางอย่างอยู่อยากจะกลับเอามาปัดฝุ่นใหม่ทำนะครับหรืออยากจะขอให้ใครอนุมัติให้เราทำงานอะไรบางอย่างก็สำเร็จครับ อันนี้ผมพยายามพูดถึงงานที่หลากหลายแต่ละท่านนะเพราะบางคน ทำงานราชการบางคนรัฐวิสาหกิจบางคนเอกชนบางคนฟรีแลนซ์บางคนทำงานอยู่บ้านเพราะฉะนั้น ถ้าจะบอกว่างานอะไรที่สำเร็จบางทีมันก็คนละอย่างกันนะฮะแต่อยากให้รู้ว่าคุณมีเรื่องดีๆเรื่องงานแน่นอนนะครับ แล้วก็สู้กับชีวิตได้ดีขึ้นนะฮะ ปัญหาต่างๆจริงๆก็ยังมีอยู่นะครับเลยมองว่า ในช่วงนี้เอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครยังพอจะได้อยู่เพียงแต่ว่าหลักๆเลยนะครับผมก็สรุปให้ฟังว่างานเพิ่มแน่นอน เป็นงานที่สร้างชื่อ หรือเป็นงานที่สร้างเงินด้วย และเป็นงานที่สร้างเครดิตนะครับบางอย่างเข้ามา และเป็นงานที่อยากทำนะฮะแต่ภาระมันเยอะขึ้นนะครับ อันนี้ก็ต้องเข้าใจนิดหนึ่งว่าภาระต่างๆช่วงนี้โอ้โหเป็นเดอะแบกนะครับก็จะเยอะขึ้นกว่าปกติเยอะเลย แต่เรารับมือได้นะครับและส่วนใหญ่จะเป็นงานร้อนๆงานเร่งๆงานด่วนๆงานที่คนอื่นเขาทำไม่ได้แต่วานให้เราไปทำนี่ครับ ฉะนั้นมันไม่สบายนะฮะ การที่จะได้ในรอบดาวอาทิตย์ที่ย้ายรอบนี้ครับมันมีโชคในเรื่องของงานมันได้เครดิตมันได้ชื่อเสียง มันได้เงินในเวลาต่อมานะครับ แต่มันเหนื่อยนะครับเหนื่อยมากเลยนะครับ ดูแล้วเหนื่อยมากกว่าเดิมเลยนะฮะแต่ว่ามันรับมือได้แล้วมันก็พอจะ สร้าง ชื่อเครดิตเงินทองโอกาสแล้วก็ คำชื่นชมจากผู้ใหญ่หัวหน้านะครับนี่คือสิ่งที่ได้ในช่วงนี้นะครับจากการที่ดาวอาทิตย์ย้าย ก็ถือว่าดวงดีนะผมมองว่า ความก้าวหน้าดีนะฮะเงินก็ตามมาหลังความก้าวหน้านะเอาตามความเป็นจริงมันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มีงานใหม่ๆให้ทำด้วยนะฮะ งานที่เราไม่เคยทำมาก่อนเลย อาจจะมีคนทาบทาม คนวันให้ช่วยแล้วเราก็สามารถทำได้นะครับ เพื่อนๆดูเรื่องงานก่อนจะดีเพราะว่า งานคือเงินนะฮะเงินมันจะตามมาที่หลังหรือเครดิตหรือชื่อเสียงหรือโบนัสมันตามมาที่หลังช่วงนี้ให้มีงานเถอะนะครับ สมใจแน่งานเข้าแน่ โอเคครับโชคดีครับจัดเวลาดีๆนะพักผ่อนด้วยนะฮะเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ